สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ และแล้วก็ถึงวันที่รอคอยค่ะ วัวแม่พันธุ์พื้นฐานจากประเทศออสเตรเลียที่ทาง Lert Farm ได้สั่งเอาไว้นะคะ กับสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่น ตอนนี้ก็ ถึงคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาง Lert Farm ได้สั่งจอง วัวอุ้มท้องบีฟมาสเตอร์ สายพันธุ์ชอร์ตฮอร์นจากประเทศออสเตรเลีย เป็นการสั่งจองล่วงหน้า เพื่อที่จะให้ได้แม่พันธุ์พื้นฐานที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ 3 เดือนขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้ทางสุวพัฒน์ฟาร์มก็ได้นำมาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากวันนี้จะนำวัวสายพันธุ์ชอร์ตฮอร์นมาส่งแล้วนะคะ
ไอ้ลามาคำมาคู่นะกินยาปะเนี่ย
ก็ยังมีสายพันธุ์ชาโลเล่ด้วยค่ะ ซึ่งก็อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์เกิน 3 เดือนเช่นกันค่ะ แล้วก็ยังมีเหลืออีก 3 ตัวค่ะ เป็นการ สั่งจองแบบอุ้มท้องเกิน 3 เดือนขึ้นไปนะคะ อีก 3 ตัวเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานแองกัสแบงกัสค่ะ ตอนนี้ก็ยังท้องไม่ครบ 3 เดือนค่ะ ทางสุวพัฒน์ฟาร์มก็เลยยังไม่จัดส่งค่ะ คาดการณ์ว่ากลางเดือนหน้า เราก็จะได้มีโอกาสต้อนรับแม่พันธุ์อุ้มท้องแบงกัสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับสุวพัฒน์ฟาร์มเป็นโครงการวัวต้นน้ำเป็นการพัฒนาสายพันธุ์เนื้อนะคะ สามารถติดตามได้ในเพจสุวพัฒน์ฟาร์มค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีแม่วัวจากออสเตรเลีย เพื่อที่จะให้สั่งจอง
ครับ ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์พื้นฐาน
อีก หลายอัตราเลยทีเดียวค่ะ
ลูกผสมชาโลเล่ที่อุ้มท้องกับบีฟมาสเตอร์นะครับ นะฮะ อันนี้สาวท้องแรกอุ้มท้องกับบีฟมาสเตอร์เช่นกันครับ นะฮะ เป็นแม่พันธุ์ลูกผสมชาโรเล่เลือดอยู่ประมาณ 50 ถึง 75 ครับ เป็นสาวแรกอุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ของเรานะครับครับชุดนี้คือแม่พันธุ์อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ทั้งหมดนะครับ นะฮะ สาวท้องแรกครับสาวท้องแรกเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียฮะครับ เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานที่ดีครับ อุ้มท้องกับบีฟมาสเตอร์ทุกตัวนะฮะ อันนี้ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์ พื้นฐานสายพันธุ์ลูกผสมแบงกัสลูกผสมแองกัส ที่อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ของเราเช่นกันครับผม นะ ครับ เลือดก็อยู่ประมาณ 50 ไม่เกิน 75 ครับ อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์เป็นแม่พันธุ์ สาวท้องแรกครับผม ครับ